ต้องการจากคุณณตอนนี้ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณณตอนนี้ค่ะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันละ 12 ราศีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านที่มีใจรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะ ขอขอบคุณมาก ๆ ค่ะ จากใจจริงนะทุกคนนะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝาก Subscribe นะคะ กระดิ่งกิ้งกังเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ <laughs> เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณเนาะ คนคนนี้นะ คนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกิ่งกังให้กันและกันด้วยค่ะนะคะ ขอขอบคุณมาก ๆ เลย คนที่เข้ามา support นะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามมาเป็นมิตรสัมพันธ์มากัลยาณมิตรรับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ The Temperance ค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม คนคนนี้บอกได้เลยว่าตอนนี้ณเวลาเนี้ยเขารู้สึกว่าตัวเขาเองบางคนเนี่ยนอนไม่หลับนะ คนที่คุณ contact หรือโทรหา หรือคนที่คุณกับเขาคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ หรือมีบางมุมบางสิ่งที่ทำให้คุณกับเขารู้สึกว่า <laughs> เหนื่อยกันทั้งคู่อะเนี่ยนะคะ เขาต้องการเคลียร์ ต้องการอยากจะพูด ต้องการคำบางคำอะพูดให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มันอยู่ในใจเขา เพราะตัวเขาเองอะก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบณช่วงนี้ณเวลานี้หรือณตอนนี้เขาเองก็หลากหลายอารมณ์ใช่ไหมหลากหลายอารมณ์ หรือมีอารมณ์ feel เป็นเหมือนแบบงอนๆพ่อแง่แม่งอนอะไรแบบนี้แล้วก็ Temperance นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มันเป็นการต้องการให้คุณติดต่อสื่อสารไป หรือต้องการที่จะอธิบายถึงความรู้สึกหรือความในใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่บางทีก็พูดบ้างไม่ได้พูดบ้าง เพราะตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีทิฐิใช่ไหมแล้วก็มีความเย่อหยิ่งในตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆเลยคนคนนี้นะเป็นคนที่เย่อหยิ่งทิฐิแล้วก็เอาแต่ใจ moment ที่เอาแต่ใจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ moment ที่เอาแต่ใจค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เหมือนแบบตัวเขาเองอะสนใจคนอื่นมากนักเพราะว่าเหมือนตัวเขาก็ อยากที่จะค้นหา ตัวตนหรือความเป็นตัวของตัวเองอะ เยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆ หรือความที่เป็นโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบ สิ่งบางสิ่งอะที่มันเก็บไว้ในใจของตัวเขาเองนะ Temperance ค่ะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นหมายความว่าเขาก็คุณเนี่ยมีความรู้สึกที่มันคลิกกันหรือตรงกันนะคะ แต่จะด้วยบวกระยะทาง หรือ อีกเท้าหนึ่งก็ยังอยู่ยังมีความชั่งใจ เชื่อในเรื่องดวงเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์หรือเชื่อในเรื่องวันเวลาอะไรอย่างเงี้ยตกฟากคนคนนี้นะเชื่อสายมูก็ใช่ คุณเนี่ยมีค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับเขามากๆเลย เขารู้สึกดีกับคุณมากแต่มีฟอร์มมีความเป็นแบบ หยิ่งนิดๆตัวเขาอะเพราะปกติแล้วอะคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเข้าหาเขาใช่ไหม หรือ เป็นคนที่พูดกับเขา ทำให้เขารู้สึกดี ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจทำให้เขารู้สึกว่า มีคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นความใช่ไหมเคยชินกับพฤติกรรมหรือบางสิ่งที่มันเป็นณช่วงตอนนี้หรือณเวลาเนี้ย ก็จะบอกว่าตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนมี อะไรที่มันอยู่ใน จึ้งในใจเขาก็เยอะเหมือนกัน นะคะ มีความที่มันเป็นเหมือนแบบอยากที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่าง ให้มันเหมือนแบบ หลายหลายๆอย่างอะกับตัวคุณ นะคะบางทีเป็นคนไม่พูดหรอกแต่ความรู้สึกอะ แล้วก็จะมีแบบค่อนข้างที่จะมีคอนแทค <laughs> ความขี้งอนออกมาด้วยนะคุณนี่เป็นคนสายชิลมากเลยนะ9เหรียญนะเป็นผู้หญิงที่เห็นไหม มีนกแก้วมีเหรียญจับเหรียญไว้คุณก็อยู่รักธรรมชาติใช่ไหม แล้วก็ทำงานเก่งเสน่ห์ของคุณคือรอยยิ้มฉะนั้นแน่นอนค่ะรอยยิ้มของคุณอ่ะมันตราตรึง ในความรู้สึกของเขามากแล้วก็งอนคุณด้วย คุณจะอยู่กับสังคมที่มันมีคนเยอะมีเพื่อนเยอะ มีคนที่อยู่กับคนที่ค่อนข้างเยอะมากมาย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนอันนี้ บางครั้งการที่เขาไม่ได้คุยกับคุณหรือเขางอนใส่คุณหรือว่าสิ่งที่มันการกระทำอะ เขามีความรู้สึกนะ ตอนเนี้ยบอกได้เลยเขาไม่ได้มีความสุขหรอกแต่ก็จำใจหรือต้องทำใจให้มีความสุขเพราะว่าอะไร ก็ ถ้าใครบางคนที่เลิกกันไปหรือ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็มีความจำเป็นอะ ที่จะต้องมีความเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีมีความเป็นอีโก้หรือ อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่เขาเป็นน่ะช่วงตอนเนี้ยหรือปัจจุบันเนี่ยเหมือนตัวเขาเองก็พยายามเก็บความรู้สึกใช่ไหม เก็บความรู้สึกเก็บอาการเก็บอารมณ์ไว้เนี่ยต้องการ แต่ ไม่สามารถที่จะปลีกหรือนำตัวเองอะมาหาคุณได้เพราะว่าตัวเขาก็ค่อนข้างใช่ไหมค่อนข้างที่จะเหมือนแบบอีโก้เยอะอีโก้แรงมาก หรือถ้าเขารู้สึกว่าเสีย self หรือเขารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่อบอุ่นเนี่ยเขาจะแสดงสิ่งที่เขาเป็นทันทีกับคุณฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาเป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้แล้วอะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ น่ากลัวเหมือนกันหรือเดาใจยากหรือ เข้าถึงยากอะเพราะว่ากำแพงเขามันสูงเกินไปจริงๆอะเป็นคนใจดีนะคนคนนี้นะใจดีมีน้ำใจแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเข้าถึงอะไรยากหรอกค่ะ เขาเหมือนตัวเขาเรียกร้องความสนใจค่อนข้างเยอะถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่อบอุ่นหรือเขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งสำหรับคุณเนี่ยเขาก็จะมี contact หรือมีเอฟเฟกต์ <laughs> หรือการต่อต้านขึ้นมาทันทีความต้องการของเขาอะต้องการเพียงคุณเพียงแค่คนเดียว แล้วก็จะไม่ชอบให้คุณการแต่งตัวของคุณ เขากับคุณน่ะคบกันจอยกันดีลกันชอบกันประสานงานกันหรือแม้กระทั่งมีเรื่องให้มันแบบว่า ผิดใจกันตอนนี้แล้วคุณก็เป็นสายพวกประเภทชิลมากไม่ได้รู้สึกที่มันรู้สึกว่า คุณเป็นคนแกร่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากแกร่งและเก่ง แล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องหยุมหยิมอะไรอย่างเงี้ยมาคิดมากนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณโตมากขึ้นคุณอยู่ในแวดวงสังคมที่มันรู้สึกว่า ทำให้คุณเติบโตมากขึ้นฉะนั้นแน่นอนการเติบโตของคุณอ่ะมันจะแตกต่างจากเขา ไม่ได้อยู่กับความแข่งขันนะเอาง่ายๆ คุณไม่ได้มานั่งอยู่กับความแข่งขันว่าคุณอ่ะจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้างจะต้องเจอใครบ้างจะต้องเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์ที่เติบโต เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่เก่งและฉลาดเป็นคนที่ทันคน ไม่ได้เป็นคนที่เข้าถึงยาก นะคะไม่ได้เป็นคนที่เข้าถึงยากแล้วก็เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำอะนะคะนี่คือตัวคุณ นำในสิ่งที่ดี เป็นในสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นผู้นำคนแล้ว มีจิตวิญญาณทางด้าน ความรักความรู้สึก สิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันคือความรู้สึกของคนที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไม่มีอคติใดๆเลย นี่คือตัวคุณนะคะ เขาต้องการให้คุณแบบกลับมาคุยกลับมาเคลียร์หรือกลับมาพูดเหมือนเดิมนะคะ แค่หาหรือรอจังหวะกับคุณแค่นั้นเอง เพราะว่าตัวเขาอะถ้าถามว่าเขาดื้อไหม เขาเป็นคนอีโก้แรงไหม หรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบพูดอะไรแล้วไม่ฟังไหม ใช่ นะคะ ใช่ด้วย เพราะว่า ตัวเขาเองก็เหมือนถูกอบรม ถูกปลูกฝังเลี้ยงดู ถูก แบบในสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ย แน่นอนค่ะ พอเขาเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วอะ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำให้เขารู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นนะคะ มีแรงกระตุ้นหรือมีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบอยากที่จะมีอีโก้หรือมีกำแพงกับคุณ คือเอาชนะใครไม่ได้อะ จ้องจะเอาชนะคุณอย่างเดียว <laughs> เอาชนะใครไม่ได้ก็จ้องจะเอาชนะคุณอย่างเดียว เพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่า คนเรามันต่างกันเนาะ ลักษณะไลฟ์สไตล์มันต่างกัน หรือ สิ่งบางสิ่งที่มัน ทำให้ตัวเขาเติบโตมันต่างกัน แน่นอนค่ะ พอมันต่างกันแล้วมันก็จะมีบางมุมหรือบางสิ่งที่ทำให้เขาและคุณน่ะค่อนข้างที่จะ คือคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบรู้เรียนรู้ หลายมุมหลายสิ่งหลายอย่าง คุณน่ะเรียนรู้แล้วคุณน่ะเข้าใจ ณเวลาเนี่ยคุณเข้าใจสิ่งที่มันเป็น แต่ตัวเขาเองอะไม่ค่อยได้เข้าใจว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขาทำอะไรเขาเป็นยังไงในตัวเขาเอง มันก็มีหลายมุมอะค่ะที่มันสะท้อนหลายมุมที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะอยากที่จะ active อยากที่จะโฟกัสหรืออยากที่จะเหมือนเห็นปะนั่งเนี่ยรอคอยลอยคอ หรือสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมีสิ่งที่มันรุมเร้า ทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเป็นมีแรงกระตุ้นมากเขาก็ไม่ทำเขาก็ไม่เป็นเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณอะเฮ้ยมันใช่แล้วแหละแล้วก็มันก็ดีที่สุดแล้ว นะคะแต่เพียงแค่มีศักดิ์ศรีแค่นั้นเองแล้วก็รู้สึกเบื่อกับพฤติกรรมหรือสิ่งที่ตัวเองเป็นรู้สึกเบื่อตัวเองนะคะไม่ได้เบื่อคุณ คือต้องการให้คุณกลับเข้ามาหรือต้องการ เป็นที่หนึ่งในใจคุณเพราะคุณก็รู้สึกชิลมากคุณเหมือนตัวคุณอะไม่ได้สนใจอะไรเขามากนะคะตอนนี้เหมือนตัวคุณก็สบายๆง่ายๆอะไรแบบนี้ค่ะง่ายๆแล้วก็ คืออยากให้เขาตื่นรู้ในตัวเองมาก เหมือนตัวคุณน่ะค่ะตื่นรู้อยาก ให้เขาตื่นรู้ อยากให้เขาแข็งแกร่งอยากให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องมาเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเป็นคนที่เอาแต่ใจหรือ ไม่ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ อีโก้ ยอมบ้างก็ได้บางครั้งการยอมมันก็ไม่ได้เสียศักดิ์ศรีอะไรมากมันก็แค่ยอมไหมอะไรแบบเนี้ยเนี่ยคือตัวคุณเนาะแต่มันต่างกันตัวเขาจริงๆแล้วที่ไม่ได้พูดนะเขามองเขาส่องคุณเขาแอบดูคุณอยู่นะ <chuckles> เขารู้นะว่าตัวคุณน่ะจริงๆอะความรู้สึก ของเขาอะ ก็ยังคงเหมือนแบบ ต้องการอะ ที่จะโฟกัสมาที่คุณแต่บางทีอะไอ้สิ่งที่คุณทำอะมันเหมือนแบบมันเขายอมไม่ได้อะเขาเสียหน้าไม่ได้หรือเขา รู้สึกว่าตัวเขาอะ ไม่สามารถ และเขามีที่ปรึกษาก็คือเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นคอยที่เหมือนแบบ กระตุ้นให้เขาเข้มแข็ง แต่มันไม่ได้มีผลกับคุณไง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจะทำอะไรก็ทำไป ฉันไม่ได้ซีเรียสหรือฉันไม่ได้สนใจ อะไรมาก คุณอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงของธรรมชาติของการคบกันระหว่างคุณกับเขา เพราะคุณก็ได้รับปัญหาจากเขาเยอะเหมือนกัน คุณเคลียร์ คุณคอยเปิดพื้นที่ คุณคอยช่วยเหลือเขามาตลอด แล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากให้เขาโตมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ด้วยการเอาชนะของเขาด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกของเขาอะมันทำให้คุณรู้สึก หลายๆสิ่งอะมันก็เหนื่อยเหมือนกันและความ หลายๆอย่างที่มันเหนื่อยมันทำให้คุณรู้สึกว่าการที่ มีบางสิ่งการที่มีบางอย่าง ทำให้ หลายๆอย่าง มันต้อง แอ็กทิฟไปหรือหลายๆอย่างมันต้องเหนื่อยเกินไปคุณก็จะไม่ทำ มันมีการต่อต้านเกิดขึ้นมันมีการที่ บางสิ่งอะคุณเหมือนแบบคุณกลับมารักตัวเองหรือคุณหันกลับมารักตัวเองสิ่งที่เขาต้องการคือการเรียกร้องความสนใจจากคุณ นะคะต่อต้านก็คือนิ่งหรืออยากให้คุณน่ะเข้าหาเขาอยากคุยอยากเจรจาอยากพูด ทำงานก็แล้วอะไรก็แล้วยังว้าวุ่นอยู่เลยตัวเขาว้าวุ่นนะไม่ใช่ตัวคุณเพราะตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีสติถึงแม้คุณจะมีเชิงของคุณบ้างแต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่า ตัวคุณอยากจะเอาชนะเขาหรือตัวคุณน่ะอยากที่จะเหมือนแบบ ทำให้เขารู้สึกเสียใจหรือว่าอะไรคุณแค่อยากใช้เวลาของตัวเองอะดูแลตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่เป็นไม่อยากที่จะ เหนื่อยกับสิ่งที่คนอื่นทำไว้ให้คุณหรือสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวคุณเหมือนคุณก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรแบบนั้นนี่คือตัวคุณค่ะ นี่คือตัวคุณณเวลานี้หรือณตอนนี้ค่ะเพราะว่าความรู้สึกที่มันแบบเนี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบ ไม่ได้ต้องการนะฉันก็ไม่ได้ต้องการนะ ที่จะดูหรือที่จะโฟกัสสิ่งไหนนะฉันต้องการ ถ้าฉันต้องการจริงๆฉันก็ต้องการแบบคนที่เข้าใจฉันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นในเลเวลแบบนี้ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็มันไม่ได้เอาชนะอะไรใดๆทั้งสิ้นมันไม่มีเรื่องที่จะมานั่งเอาชนะนั่งต่อรองกันหรือ คอยแบบคิดเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า มันผ่านเลเวลมันผ่านจุดนั้นของตัวคุณมาแล้วอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง เครียดเลยกับบางมุมหรือบางสิ่งที่เป็น มันอยากปล่อยวางกับความรู้สึก ที่มันดิ่งๆแบบนี้มากกว่าเนาะ อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเอง ส่วนตัวเขาสิ ยิ่งไม่มีคุณอะความว้าวุ่นมันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อก่อนหรือก่อนหน้าเนี้ยที่คุณกับเขาได้ contact กันหรือคุยกัน คุณจะเป็นคนที่ support เขาใช่ไหม ดูแลเขาหรือช่วยเหลือเขา แต่พอคุณเหนื่อยอะตัวคุณเองก็เอาแล้วแต่ไม่เป็นไร ฉันจะอยู่ตรงนี้ของฉัน ฉันไม่ได้ต้องการอะไรมาก แต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าคุณจะทำสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ ความรู้สึกแบบนี้ได้ เพราะคุณก็สนใจเขารักเขาอะ ต้องการ กับคนคนนี้จะเข้าถึงยาก ถ้าไม่รู้ใจจริงๆจะเข้าถึงยากมากๆ เพราะตัวเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบ กว่าจะทำอะไรให้ กว่าจะปฏิบัติ กว่าจะเหมือนแบบ active หรือ คือสิ่งที่มันเป็นอะมันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขา นั่นคือตัวเขานะ ณ เวลานี้ ตัวคุณรักตัวเองมากขึ้น รัก คุณพ่อคุณแม่ รักครอบครัว รักเพื่อน เข้าหาเพื่อนมากขึ้นนะคะ เมื่อคุณคุยกับเขาน้อยลงอะ เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการ อยากจะเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้น เพราะว่า มันบอกว่ามัน ไม่มีใครอะที่จะเข้าใจเขาอะเหมือนที่ คุณเข้าใจอะไม่มีใครจริงๆนะที่จะเข้าใจเขาเหมือนที่คุณเข้าใจ ไม่มีใครที่จะยอมรับเขาเหมือนที่คุณยอมรับ ไม่มีใครที่จะเหมือนแบบ เข้าถึงในความรู้สึก ที่แท้จริงหรือโดยแท้จริงเลยเหมือนตัวคุณ เพราะว่า สิ่งบางสิ่งอะที่เป็นอยู่ณเวลาเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ตัวเขา จะรู้สึกแบบนี้กับคุณ เพราะว่า เขารู้ว่าตัวเขาอะ มันมีแค่คุณนี่แหละค่ะที่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ ไม่มีใครเลยค่ะที่จะ support เขาได้เท่าคุณ ไม่มีใครที่จะเข้าถึงเขาได้เท่าคุณ ไม่มีใครที่จะยอมรับในสิ่งที่เป็นได้เหมือนคุณ เพราะคุณน่ะคือ safe zone หรือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าใจฟูยิ้มได้ แต่ก็มีฟอร์มกับคุณ ชอบเอาชนะ ชอบเอาแต่ใจ ชอบทำให้คุณเสียใจในหลายๆเรื่องเช่นกัน นี่คือตัวเขาที่เป็น และคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณอยากที่จะเอาชนะเขา ตัวคุณอยากที่จะเหมือนแบบโฟกัสสิ่งที่คุณเป็นมากกว่าที่คุณจะมานั่งเรียกร้อง หรืออยากให้ มันมีการเรียกร้องกันเกิดขึ้นมันไม่ใช่นะคะ ตัวคุณเหมือนแบบอยากมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็น อยากหารอยยิ้มให้กับตัวเอง อยากทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข ไม่ต้องมาเครียดกับสิ่งที่ เจออยู่ณปัจจุบันนี้ นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ เขาเนี่ย เหมือนตัวเขาก็พยายามที่จะเรียกร้อง ให้ตัวเขา มี active หรือ จุดสนใจกับตัวคุณมากมากมากๆเลยนะคะ The Moon นั่งเครียดนั่งเครียดแต่ไม่ทำอะไรเพราะว่าเคยตัวไงคะเพราะว่าคนที่คอยที่จะ support ความรู้สึกก็คือคุณมาตลอดคุณน่ะคอยที่จะให้ถึงแม้คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับเขาหรือการกระทำของเขาที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ยังเป็นคนที่คอยให้เขาตลอดคอยที่จะเดินเข้าหาเขาหรือโฟกัสหาเขาตลอดฉะนั้นแน่นอนมันเป็นการเคยตัวครั้งนี้มันเป็นครั้งที่มันไม่ใช่เหมือนความว่าเฮ้ยตัวคุณน่ะจะมานั่งหักดิบเขามันไม่ใช่นะคุณไม่ได้เกิดมาในพื้นฐานการเอาชนะแต่คุณอยากให้รู้ตัวว่าเฮ้ยการทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะมันต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วนะวันหนึ่งอะถ้าเราอยู่ด้วยกันคุณก็จะคอยแบบ support แบบนี้แต่ถ้าวันหนึ่งอะคนเราอะมันเป็นไม่แน่ไม่นอนถ้าวันหนึ่งอะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะมาทำนิสัยแบบเนี้ยมันก็จะไม่ได้นี่คือตัวคุณอยากให้เขา เอาง่ายๆอะคุณมีแต่เรื่องหวังดีกับเขาคุณไม่ได้ต้องการที่จะเอาชนะหรือว่าอะไรเลยแต่ตัวเขาอะ ที่ผ่านมาเขาแทบจะไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยเฮ้ยอยากให้เขาโตนะอยากให้เขาเหมือน โตมากยิ่งขึ้นหรือมีเรื่องที่มัน ไม่ต้องมานั่งเครียดมากยิ่งขึ้นเพราะคนเราอะมันเครียดเกินไปมันก็จะเหนื่อย ไม่เครียดดีกว่ามันได้ไม่ต้องเหนื่อยเนี่ยมันเป็นในรูปแบบแบบนี้ฉะนั้น กว่าเขาจะตื่นรู้ตื่นเห็นว่าตัวเขาควรที่จะทำยังไงอะมันก็คุณก็นิ่งไปไกลแล้วอะไปดาวอังคารไป เหมือนแบบตัวคุณเนี่ยมันเออแล้วแต่เลยบุญกุศลถ้าเราจะได้อยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันก็ได้อยู่ด้วยกันเองอะไรแบบเนี้ยนี่คือตัวคุณค่ะที่คุณคิด ที่คุณเป็นแบบนี้จากแรนดอมนี้จากไพ่24ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเหมือนตัวคุณตื่นรู้อะ ตื่นรู้ตื่นเห็นทางจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึกของคุณจริงๆว่าแท้จริงแล้วอะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่สนใจนะใส่ใจเขามาตลอดแต่เขาอะเพียงแค่เขาไม่รู้ตัวเองเขาต้องการความรักจากคุณ เรียกร้องความสนใจจากคุณบางทีก็โพสต์นั่นค่ะถ้าโพสต์หรือว่าอะไรเงี้ยนี่คือตัวคุณ คนคนนี้นะคะคือคนธาตุไฟใจร้อนปากแซบเอาแต่ใจแล้วก็อีโก้ธาตุลม ธาตุดินธาตุน้ำก็จะเป็นคุณคุณเนี่ยตอนนี้ถึงเขาจะมีอีโก้หรือมีกำแพงมากแค่ไหนคุณก็ไม่ได้สนใจเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากรักตัวเองมากยิ่งขึ้นอยากทำอย่างอะไรเพื่อตัวเอง อยาก กินอยากเที่ยวไม่อยากจะมานั่งคิดลบไม่อยากจะมาจิตตกหรือไม่อยากที่จะมาสนใจแล้วถ้าเขาสนใจคุณจริงๆหรือเขา รอคอยความรักจริงๆเขาจะต้องกลับมาแล้ววันนี้มันเป็นวันที่ไม่ได้ความเอาชนะของคุณนะมันเป็นวันที่คุณทำให้เขาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทางเกี่ยวกับความรักอยากให้เขากลับมา support อยากให้คุณ support เขาอยากเขา support คุณอยากให้คุณเห็นใจในสิ่งที่เขาเป็น จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่น่าสงสาร นะคะน่าสงสารตามที่คุณรู้เพราะว่าตัวเขาเองถ้าไม่มีคุณก็จะไม่มีใคร support หรอกเพราะว่าอีโก้นะคะ อยากมีความรักแต่ไม่เข้าถึงความรักอันโดยแท้จริง นี่คือตัวเขาค่ะ ฉะนั้นพลังงานที่เขาต้องการก็คือครอบครัว เหมือนตื่นรู้อะเหมือนอยากมีครอบครัวอยากมีครอบครัว อยากมีคน support อยากมีคนเข้าใจ แต่จะทำยังไงล่ะจะให้คนคนนั้นเข้ามาหาได้เนี่ยคือตัวเขาณเวลานี้เลยค่ะ นี่คือตัวเขาณเวลานี้ค่ะนะคะ คืออะไรก็ตามที่เรียกร้องได้เรียกร้องเก่งอะไรเก่งดราม่าเก่งเนี่ยเห็นไหมที่ผ่านมาก็ไม่เคยดราม่าพอคุณสดใสร่าเริงกลับมาดราม่าอยากให้เห็นใจโพสอะไรอย่างเงี้ย ทุกเช้าใช่ไหมเมื่อก่อนคุณก็จะเป็นคนที่คอยเตือนสติแต่ตอนเนี้ยเหมือนตัวคุณเหนื่อยคุณปล่อยวางกับเขาได้ อันนั้นเป็นข้อดีของคุณค่ะ เขาต้องการให้คุณกลับเข้ามา support เขาหรือเขาว่าจะมาหาคุณจะมีคำพูดเยอะมากมายให้คุณได้ฟังให้คุณได้รับรู้หรืออธิบายตัวตนของเขาให้รู้ว่าเขาเป็นยังไงเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้แล้วแหละว่าถ้าไม่มีคุณอ่ะเขาจะเป็นยังไงเขาจะอยู่ยังไง จริงๆมันมีคุณดีกว่าเยอะเลยอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนแบบอีโก้ของเขามันไม่ได้ช่วยอะไรมันก็ทำให้ตัวเขาเองเหนื่อย เนี่ยคือตัวเขาต้องการค่ะเรียกร้องความสนใจเรียกร้อง ความที่เขาเป็นเขาคุณเป็นคุณเรียกร้องสิ่งที่เขาเคยได้จากคุณอะไรแบบนี้ค่ะพลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณกับเขานะคะใช้วิจารณญาณนะยิ้มรับพลังงานดีๆนะคะขอขอบคุณมากๆทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กระดิ่งกิ่งกังให้สวัสดีค่ะมีความสุขนะคะ Love you จ้า